สวัสดีครับ หลายคนเริ่มจะได้ iPhone 6s 6s Plus มาใช้กันแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการใช้งาน 3D Touch นะครับ ว่าพื้นฐานของมันจะใช้ยังไง แล้วก็มีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมา โอเค อย่างแรกที่เรารู้เลยก็คือการ กดที่ไอคอนแล้วจะมีเมนูลัดขึ้นมานะครับ จะเป็น Quick Menu นะครับ กด แน่นๆลงไปนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาอย่างนี้ อย่างเช่นกด Safari ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เราสามารถที่จะแบบเหมือนจะสร้างข้อความใหม่เราก็กดที่ ข้อความใหม่ตรงนี้ แล้วก็ create new message แล้วก็สามารถพิมพ์หาคนอื่นได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเข้าเมนูลัดง่ายๆครับ ต่อไปก็คือ Pick and Pop Pick and Pop คืออะไร อย่างเช่นที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็คือการดูอีเมลครับ เข้าไปที่แอปอีเมลนะครับ หลังจากนั้นเลือก แล้วก็ถ้าจะดูข้อมูลตรงไหน เราสามารถ กดค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ เราสามารถตวัดขึ้นแล้วก็จะเลือก reply ไหมจะตอบกลับไหมหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการลบล่ะจะทำยังไง เราสามารถทำอย่างนี้ แล้วก็กดค้างตวัดขวามา archive ก็คือเก็บเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็สไลด์มาทางนี้ก็คือจะลบข้อมูลก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นนี้ปุ๊บก็ลบไปเลยประมาณนั้นครับ ต่อมาทำอะไรได้อีก ปกติการถ่ายรูป เวลาเราถ่ายรูปใช่ป่ะ เราก็จะกดถ่าย ปุ๊บ อย่างนี้แล้วเราจะมาดูรูป กดดูอย่างนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าอย่างนี้เร็วกว่า กดถ่ายเลยครับ ถ่ายรูปใช่ป่ะ เราก็ถ่ายอย่างนี้เลย จากนั้นครับให้ใช้มือแตะตรงนี้ กดค้างไว้ เราจะสามารถดูรูป preview ได้ นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วมันก็จะกลับมาที่หน้าเดิม เช่นอันนี้ ปึ๊บ ดูรูป preview แล้วปล่อย มันก็จะกลับเข้ามาที่กล้องเหมือนเดิม นะครับ โอเค อันนี้ก็สะดวกอีกทีนึง ต่อไป ทำอะไรได้ ให้ลองแตะขอบตรงนี้ครับ ขอบจอด้านซ้ายนะครับ กดค้างไว้ เลื่อนซ้ายมานิดนึง มันจะเข้าหน้า multitask นะครับ จะเข้าหน้า multitask ลองอีกครั้งครับ กดค้างเอาไว้ อย่างนี้ จะเข้าหน้า multitask แต่ว่าถ้าสมมุติว่า แตะระดับ 2 กดระดับ 2 นะครับ กดระดับ 2 ถ้าเปิดแอปพลิเคชันไหนอยู่ กดระดับ 2 แล้วมันจะ สลับไปก่อนหน้า นะครับอย่างเช่นตรงนี้ปึ๊บ อันนี้กดแรงเกิน อย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ปึ๊บ กดเบาๆนิดนึง ประมาณนี้ ลองดูนะครับ มันจะได้อยู่ มันจะมี 2 ระดับ ก็คือกดมาแบบนี้ มันจะกลับไปที่ แอปก่อนหน้านะครับ สลับไปที่แอปก่อนหน้าได้ นี่ประมาณนี้ โอเค ก็เท่าที่ได้ใช้งานบ่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ 3D Touch อ้ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเรื่อง wallpaper การใช้งานก็อย่างนี้ครับ กดแล้วมันจะเคลื่อนไหว ถามว่าต้องไปตั้งค่าตรงไหน ก็เข้ามาที่ setting แล้วก็มาในหมวดของ D ตัวนี้ wallpaper นะครับ wallpaper เราก็เลือกแบบนี้นะครับ จะ choose wallpaper แบบไหน มันก็จะมีให้เลือกแบบ live ตรงนี้ เราก็เลือก set ก็กด set แบบไหน set lock screen อย่างเดียว พอเราล็อกมาปุ๊บ เราก็สามารถกดดูได้อย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นอกจากนี้เราก็ยังถ่ายรูปที่มันเป็น live photo จากตรงนี้ต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วกดถ่าย แล้วมันก็จะได้ภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนี่เอง โอเค ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ trick ง่ายๆสำหรับการใช้ 3D Touch ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ iPhone Mod ด้วยนะครับ